สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกหม้อทอดไร้น้ำมันตัวนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปดูภายนอกกันก่อนนะคะ ตัวเครื่องจะมีลักษณะใหญ่ เพราะว่าความจุของมันอะจุได้ถึง หกจุดห้า ลิตรเลย ซึ่งเหมาะอย่างมากกับครอบครัวใหญ่หรือคนที่ต้องการทำอาหารทีเดียวนะคะ ตัวฝาก็จะเป็นแบบพลาสติกทนร้อน สอง ชั้นแบบใสทำให้สามารถเห็นอาหารด้านในได้ เครื่องเนี่ยใช้วัสดุ food grade อย่างดี แข็งแรงทนทานแน่นอน หน้าจอนะคะยังเป็นระบบสัมผัสทั้งหมด แถมมีฟังก์ชันการทำงานให้เลือกมากมาย เช่น การตั้งเวลาล่วงหน้า หรือการทำเมนูต่างๆ ตามที่เครื่องแนะนำมานะคะ นี่เลยตรงฝานะคะจะเป็นพัดลม ซึ่งจะช่วยกระจายความร้อนทำให้อาหารของเราอะสุกได้อย่างทั่วถึงต่อไปนะคะก็จะเป็นถาดที่ใช้ในการทำอาหารนะคะ ก็จะมี สอง อัน มีอันแรกก็จะเป็นตะแกรง ตัวตะแกรงเนี่ยเขาจะมียางสี่มุมให้นะคะ แต่ตัวนี้จะไม่เป็นอันตรายเลยเพราะว่าสามารถทนความร้อน ตัวนี้นะคะจะเคลือบมาอย่างดีเลยค่ะ นี่มีหูจับสองด้านเลยนะ ซึ่งสามารถถอดไปทำความสะอาดได้อย่างง่ายเลย ตัวด้านล่างของเครื่องนะคะ จะมีขายึดค่ะ สามารถวางตรงไหนก็ได้ไม่ต้องกลัวหม้อเคลื่อน ช่วยยึดให้แน่นปลอดภัยแน่นอน สุดท้ายนะคะจะเป็นหัวปลั๊กที่เราให้มา เป็นหัวปลั๊กไฟแบบไทยนะคะ ที่สามารถใช้ได้เลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจซื้อนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ